สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มารีวิว มารีวิวผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แคบหมูกรอบๆผักคันจองเขียวสดน่ารับประทานค่ะ เครื่องปรุงนะคะ จะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชา นี่ค่ะ กระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะ พริกสดหั่นแฉลบครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง ผัดไฟร้อนๆ ทำให้ผักคันจองเราเขียวสด กรอบอร่อยค่ะ นี่ค่ะ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว ตอนเราผัดเราเราใส่กระเทียมเจียวไปครึ่งนึงก่อนนะคะ กระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะแต่ใส่ไปก่อนครึ่งนึงแล้วก็อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวอีกครั้งหนึ่ง อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณเลยหลายค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ